นกร้องตลอดเลยนะคะ เสียงธรรมชาติเลยค่ะ ชมธรรมชาติกันไปค่ะ อันนี้คือต้นตาล ใครชอบธรรมชาติก็คงจะเป็นที่ชื่นชม ชื่นชม ชื่นชอบ มาออกกำลังกายแล้วก็ถ่ายธรรมชาติให้ชมด้วยนะคะ นี่ค่ะ ลีลาวดี อันนี้ทองอุไรค่ะ นี่คือลีลาวดีที่เขาร่วงหล่นมาจากต้นของเขานะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ สวยมากเลย ทางด้านนู้นจะมีต้นไม้ใหญ่นะคะ ฟังเสียงนกไปนะคะ นี่คือสวนหลวงรเก้านะคะ ท่านผู้ชม บางท่านอาจจะยังไม่เคยมาชมนะคะ อาจจะยังไม่เคยมาเที่ยว ก็ได้ชมตรงนี้ไปในตัวเหมือนมาเที่ยวด้วยตัวเองนะคะ พาเที่ยวชมสวนหลวงรเก้าเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ อันนี้คือวิวต้นอ้อนะคะ ต้นดอกหญ้านะคะ สวยมากเลยค่ะ วิวนี้นะคะ วิวดอกหญ้านะคะ สวยมากเลยค่ะ จะไม่มีสีขาวสีเดียวนะคะ ทางด้านนู้นจะเป็นสีแดงค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นสีแดงค่ะ สำหรับผู้ที่ชอบดอกหญ้านะคะ มุมดอกหญ้า สวยมาก นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้มุมดอกหญ้าโดยเฉพาะเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ จะถ่ายมุมไหนดี ถ่ายใกล้แล้วไม่ค่อยสวย ต้องถ่ายมุมไกลๆค่ะ นี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะ อ๋อ อย่างนี้สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก สวยมาก ธรรมชาติมาก สำหรับผู้ที่ชอบธรรมชาตินะคะ ก็จะชอบถูกใจ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ สวยงามธรรมชาติค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ